ยว ป้าจะหมักใส่ไข่เดี๋ยวใส่เบกกิ้งโซดาเข้าไปทีหลังค่ะ ไอ้ที่จะทำราดหน้า ไอ้เนื้อแบ่งเมื่อวานนี้นะคะ ป้าจะใส่ ไอ้
För Skolverket. Malmström är
ใส่เบกกิ้งโซดาค่ะ
idag riksantikvarie med ansvar över att förvalta Sveriges kulturarv. I mars
และแฟนเขาชอบ
som Skolverkets högsta chef.
กิน ไอ้เส้นใหญ่ค่ะ
Ålems Sparbank i Mönsterås kommun åtalas.
ป้าต้มเส้นใหญ่ก่อนค่ะ เพราะมันแข็ง แล้วก็จะมาผัดทีหลัง ต้มแล้วมาผัดกับเพื่อนๆ เพราะว่ามันแข็งเส้นมันแข็ง แฟนเขาชอบกินอ่ะเส้นใหญ่ ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ราดหน้าเส้นใหญ่ เมื่อเช้าป้าเอาเส้นเล็ก ไอ้เส้นหมี่ให้เขาบอกฉันจะกินเส้นใหญ่ ก็เลยบอกเออพรุ่งนี้ค่อยกินนะเลยว่า ทำน้ำแล้วเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็เพื่อนๆราดหน้า เสร็จแล้วค่ะราดหน้า เป็นไหมคะเพื่อนๆสวยนะ <laughs> ไปเที่ยวแอฟริกาไปด้วยค่ะ นี่น้ำส้มล้วนๆนะ ซันตาคลอสจะได้ติมมาให้ค่ะ <laughs> ป้ามาถึงบ้านแล้วนะคะ